มารับออเดอร์ครับ
ออเดอร์เหรออ่ะนี่เลย ออเดอร์ที่สิบหก น้ำสองแก้ว
เออลุงครับ ลูกค้าผมสั่งแค่แก้วเดียวไม่ใช่เหรอครับ
แก้วเดียว เออ จริงด้วย สงสัยลุงจะดูผิด นั้นอีกแก้วหนึ่งอะลุงให้พ่อหนุ่มไรเดอร์กันแล้วกัน
ไม่ได้หรอกครับลุง ของซื้อของขายไม่ให้ฟรีๆได้ไงครับ และอีกอย่างหนึ่ง ผมรู้มาว่าร้านลุงเนี่ย ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีไม่ใช่เหรอครับ เดี๋ยวขาดทุนหรอกครับ
ไม่เป็นไรแค่น้ำแก้วเดียว ถือว่าเป็นน้ำใจจากลุงก็แล้วกันนะ
ถ้างั้นขอบคุณนะครับลุง
อืม
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาอุดหนุนนะครับ
ได้เลยได้เลย คุณ คุณ คุณกำลังหิวอยู่ใช่ไหม อ่ะนี่ขนมลุงให้
แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ
ใครจะให้คุณซื้อล่ะ ลุงให้ต่างหาก นี่ให้ฟรีๆนะไม่คิดตังค์ อ่ะ รับขนมได้ไปกินซะ
ให้จริงเหรอครับ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอให้ลุงขายดีๆนะครับ
ขอบคุณนะ เออนี่ คุณเก็บขวดขายด้วยเหรอ นี่ขวดแบบเนี้ยนะที่หลังร้านลุงมีเยอะเลย ต่อไปนะ มาเอาที่ร้านลุงก็ได้ลุงจะเตรียมไว้ให้
อ๋อ
อ่ะกินกินให้เสร็จซะเดี๋ยวจะได้ไปเอาขวดที่หลังร้านนะ
ครับ
ใจดีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะลุงเนี่ย สวัสดีเช้าวันใหม่ครับลุงป๋อง
อ่าสวัสดีพ่อหนุ่ม
มารับออเดอร์ครับ
อ่า ของพ่อหนุ่มไรเดอร์เหรอ อ๋ออะไรเนี่ย อ่ะ นี่น้ำที่ ออเดอร์ไว้นะ
เป็นไงลุงป๋องช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ก็ลูกค้าก็น้อยเหมือนเดิมมาแหละเผลอๆวันเนี้ยจะน้อยกว่าวันอื่นด้วยซ้ำ
ยังไงก็สู้ๆนะครับ
อืม
ผมไปส่งน้ำให้ลูกค้าก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อหนุ่มไรเดอร์ นี่ วันนี้นะ ลุงมีขนมที่ลุงคิดสูตรใหม่ขึ้นมานะลุงก็กะเอาไว้ว่าสูตรเนี้ย จะเอาไว้เป็นทางเลือกของลูกค้าของลุง เผื่อว่าร้านลุงเนี่ยจะขายดีขึ้น
อ๋อ
ยังไงก็ฝากพ่อหนุ่มไปชิมให้ด้วยกันแล้วกันนะ
ให้ผมชิมเหรอครับ
ให้ฟรีไปชิมจะได้ช่วยโปรโมทร้านลุงด้วย
ได้ครับเดี๋ยวผมลองชิมให้นะครับ
เออ อ้าวนายโอ มาเก็บหัวแล้ววันนี้ อ่ะรอแป๊บหนึ่งนะ อ่า ได้แล้วได้แล้วมีขวด
โอ้ ขอบคุณครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวจะมีอะไรให้อีก อ้าวนี่ วันนี้ลุงมีข้าวกับน้ำให้ไปกินซะจะได้มีแรงทำงานนะ เอาไป
โอ้โห <laughs> ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
อืม
<laughs> ผมขอให้โลกใจดีกับลุงเหมือนที่ลุงใจดีกับผมนะครับ ขอบคุณครับ
ลุงป๋องครับ
ฮะ
ผมถามอะไรลุงหน่อยได้ไหมครับ
อืม
ผมเห็นร้านลุงก็ยังขายไม่ค่อยดีเลยแล้วลุงก็ยังลำบากอยู่เลยครับ ทำไมลุงถึงช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้ล่ะครับ
ลุงก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นั่นแหละ เห็นเขาแล้วก็นึกสงสารนะ เห็นที่ไรก็อดจะช่วยเหลือไม่ได้ นี่ลุงยังแอบกังวลอยู่เลยนะว่าถ้าร้านลุงนะต้องปิดตัวไปเนี่ย คนอย่างนายโอแล้วก็คนเร่ร่อนอื่นๆเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไง
ลุงครับ ลุงเชื่อผมนะครับ ผมเชื่อว่าคนดีๆแบบลุงอ่ะ จะไม่มีวันนั้นเด็ดขาด ร้านลุงจะต้องกลับมาดีครับ
ลุงก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะนะพ่อหนุ่ม
ที่สั่งได้ยังจ๊ะลุง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะ ขอให้หนูนะ นี่จ้า
ว้าว
นะนี่ดี
ขอบคุณค่ะ
เออทานให้อร่อยนะ
ค่ะ มาแล้วค่ะแม่
ลุงป๋องมารับออเดอร์ครับ
ฮะ อ่ะของพ่อหนุ่มไรเดอร์เหรอเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงทำไปแล้วทำไปแล้วแป๊บนึง เอาเลยได้แล้ว
โหลุงเดี๋ยวนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับเนี่ย
ใช่ นี่สองสามวันมาเนี่ยลูกค้าไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะเลยเยอะทุกวันเลยด้วย ลุงก็ออเดอร์เนี่ยแทบจะทำกันไม่ทันเลยแหละ
เป็นไปตามที่คิดเลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าลุงก็ไม่ต้องปิดร้านแล้วนะสิครับ
ก็อย่างนั้นนั่นแหละ นี่เห็นลูกค้าเยอะขนาดนี้นะ ลุงมีกำลังใจขายขึ้นเยอะเลยนะ โอ้โอ้ เอาอันนี้ไปเสิร์ฟโต๊ะนู้นที่ไป
ครับมาแล้วครับ
โต๊ะสามนะ
ได้ครับโต๊ะสามครับ
เอ๊ะ
ดื่มมาแล้วครับ
ลุงครับ นี่ นายคนที่มาขอขวดลุงไปขายไม่ใช่เหรอครับ
ช่วงนี้นะคนในร้านมันเยอะออเดอร์ก็เยอะตาม ลุงทำคนเดียวไม่ไหวหรอก นะก็เลยรับเข้ามาทำงานรับในโอเนี่ยเข้ามาทำงานเขาจะได้มีอาชีพด้วย แต่ตอนนี้ลุงก็ไม่รู้หรอกนะว่า ลูกค้าพวกเนี้ยเข้ามาจากที่ไหนกัน
ผมรู้ครับลุง ลูกค้าทั้งหมดเนี้ย มาจากพี่ไรเดอร์คนนี้แหละครับ
ออเดอร์มาส่งครับคุณลูกค้าสั่งน้ำหนึ่งแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ น้ำจากร้านลุงป๋องครับเออคุณลูกค้าครับอันเนี้ยเป็นขนมสูตรใหม่ของร้านลุงป๋องนะครับอ่าลุงป๋องอ่ะให้กับลูกค้าเพื่อเป็นสัมมนาคุณจากทางร้านนะครับ ยังไงฝากคุณลูกค้าชิมแล้วก็ฝากรีวิวร้านด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ โห ใจดีมากเลยนะคะเนี่ย ฉันน่ะสั่งจากร้านนี้ประจำเลยค่ะ ทั้งน้ำแล้วก็ขนมของเขาเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ
งั้น ฝากรีวิวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะ โห เจ้าของร้านใจดีอย่างเงี้ยรีวิวให้ห้าดาวเลย
ฝากรีวิวด้วยนะครับ ได้เลยครับพี่
ขนมออกใหม่จากร้านลุงป๋องเหรอ ได้จ้า เดี๋ยวเจ๊รีวิวให้นะจ้าพ่อรูปหล่อ
ขอบคุณนะครับพี่คนสวย
อ๋อ ไรเดอร์กำลังพยายามช่วยร้านลุงป๋องอยู่นี่
อ๋อ เป็นเพราะหนุ่มไรเดอร์คนนี้นี่เอง ที่ทำให้ร้านลุงเนี่ยกลับมามีลูกค้าเยอะและก็ขายดีอีกเหมือนเดิม ต้องขอขอบคุณพ่อหนุ่มมากนะ
คุณลุงไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ จริงๆการที่ร้านของคุณลุงเนี่ยมีลูกค้าเยอะขนาดเนี้ย ก็เพราะว่า ร้านของลุงเนี่ยขนมอร่อย
อืม
น้ำของคุณลุงเนี่ยก็อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคุณลุงเป็นคนใจดีช่วยเหลือคนไปทั่วเลย คนในหมู่บ้านทุกๆคนเนี่ยเขารู้กันหมด ดูสิครับ คุณลุงทำให้คุณโอรานเนี่ยเขามีงานทำด้วย การที่ร้านคุณลุงมีลูกค้าเยอะขนาดเนี้ยผมว่าก็เหมาะสมแล้วนะครับ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มไรเดอร์ช่วยไว้เนี่ยลูกค้าลุงก็คงไม่เยอะเร็วขนาดนี้ เอางี้ ลุงเลี้ยงข้าวเย็นพ่อหนุ่มไรเดอร์เอง ฉะนั้นเย็นนี้ถ้าส่งออเดอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็แวะมาที่ร้านลุงนะ ลุงเลี้ยงเอง ส่วนในโอเนี่ยก็อยู่กินเลี้ยงด้วยกัน ถือว่า ลุงเลี้ยงต้อนรับพนักงานของลุงเอง
ขอบคุณครับลุงขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม
ขอบคุณทุกโอกาสที่ลุงให้ผมนะครับ
อืม
พี่ไรเดอร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ เห็นไหมครับลุงเหมือนที่ผมเคยบอกคุณลุงไว้ใช่ไหมครับ
อืม
ขอให้โลกนี้ใจดีกับลุงเหมือนที่ลุงใจดีกับทุกคน อุ๊ยลูกค้าเรียกออเดอร์เพิ่ม
เอาเลยเอาเลย
ขอตัวก่อนนะครับ
อืมอืม
ขอบคุณนะครับรับอะไรดีครับ